สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยกะพาพี่พาน้องไปติดตามแม่ออมสินกันจ้า แม่ออมสินเฮาท้องได้ 10 เดือนกับ 1 วันแล้วค่ะ กะนับมื้อรอเลยจ้า ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ไปนี่จ้า คาดว่าจะประมาณเนาะ กะสิสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าจ้า กะสิได้สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นจากแม่ออมสินของเรา ตอนนี้น้องชอปเปอร์กำลังไล่มาจ้ะ น้องชอปเปอร์กำลังไล่มา พู้นจ้ะ ก็มีน้องพลอยมณี คำล่า อุ้มบุญ พูนทรัพย์ แล้วก็แม่ออมสินของเฮาจ้ะ นางแต่ละตัว ความดื้อ ดื้อมากจริงๆ นี่ก็คือแม่ออมสิน นี่ แม่ออมสินท้องใหญ่ ดากโยดหมดแล้ว เราบ่ได้ไปพุ่นโดน โยดหมดแล้ว ก็จะมีน้องอุ้มบุญ พลอยมณี คำล่า ออมสิน แล้วก็พูนทรัพย์จ้ะ ก็สิไล่ไปเลี้ยงหนองกุงจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวก่อน ไปลัดซอยน้องชอปเปอร์ มันสิไปหามันเพิ่น รอลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย กับพูนทรัพย์ พูนทรัพย์น้อย คำล่า คำล่าก็ขี้ดื้อหลายหลาย กับแม่ออมสิน ปล่อยควายเลี้ยงบ่าย 3 จ้า โดนแล้วที่บ่ได้มาอัปเดตคอกของน้องชอปเปอร์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน เฮ้ย <laughs> เห็นกล้องบ่ได้ มึนหลาย หยุด ตามทางค่ะ ตามทาง ตามทางเลย อ้าว ไปตะเพืดแล้วบาดนี่ มา มา ไล่ออกมาเร็ว ไล่ออกมา ไล่ออกมา <laughs> ควายห่าวบัดที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ห่าวแล้วบัดเนี่ย หยุด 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 ระยะทางก็เกือบ 1 กิโลได้จ้า ที่สิปล่อยไปเลี้ยงนี่ เพิ่นบ่ได้ไปทางนี้โดนแล้ว ห่าวสันตัวบัดนี้
เอาต้องขึ้นมากลับนะ ไปไหม เฮ้ย
จ้าพี่น้อง ก็ไล่มาส่งน้องช้อปเปอร์แล้ว เดี๋ยวเฮากลับนาต่อจ้า วันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องอุ้ย แล้วก็ครอบครัวของน้องอุ้ยจ้า วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย